คุณจะรู้ว่าในทุกครั้งที่คุณเติบโตขึ้น เหมือนมันจะทุกอย่างมันจะยากขึ้น ชีวิตมันต้องรับผิดชอบอะไรเยอะขึ้น แล้วคุณก็จะเครียดมากขึ้น จากจุดตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ทำให้ครูฮันนี่เริ่มศึกษาเรื่องการ manifest อย่างจริงจัง เพราะว่าครูฮันนี่ไม่อยากจะเติบโตขึ้น พร้อมกับความเครียดที่เพิ่มมากขึ้น ตามการเติบโตตามความสำเร็จตามเงินที่เราได้ เพราะมันจะเหนื่อยมากเลยนะครูนี่ก็เลยมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะแก่นของการมีชีวิตที่เป็นชีวิตที่ดีอ่ะพูดอย่างหนึ่งคือชีวิตที่ง่ายอ่ะมันคืออะไรคำตอบก็คือเราต้องรู้เรื่องจิตวิญญาณ ถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ ชีวิตเรามันจะง่าย เข้าใจแล้วเอามาใช้เป็นด้วย สรุปแล้วเนี่ยก็คือเรื่องความรู้เรื่องจิตวิญญาณ มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นครูเนี่ยก็เลยศึกษาที่มันเป็นความรู้เรื่องจิตวิญญาณที่เป็นตรงกลางที่เป็นสากล และก็เอามันมาใช้ในชีวิต ทุกคนอยากจะมีชีวิตดียกตัวอย่างเช่น เวลาคุณเห็นคนไปเที่ยว คุณก็อยากไปเที่ยวอย่างเขาบ้าง เวลาคุณเห็นคนมีความรักมีแฟนได้แต่งงาน คุณก็อยากมีความรักมีแฟนได้แต่งงานแบบนั้นบ้าง เวลาคุณเห็นคนที่เขาทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ คุณก็อยากประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้าง เวลาคุณเห็นคนเขาหุ่นดีสุขภาพดี คุณก็อยากหุ่นดีและสุขภาพดีแบบนั้นบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือคำว่าชีวิตดีในเวอร์ชั่นที่คุณชอบ แล้วคุณสังเกตดูนะไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดในชีวิต คุณอยากให้มันปรากฏในชีวิตคุณ และการทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นในชีวิตเรา มันเรียกว่าการ manifest ก่อนหน้านี้เวลาเราอยากได้อะไร เช่นเราอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ เราจะดัน เราจะผลัก เราจะ push สุดฤทธิ์สุดเดช แล้วเราก็เหนื่อย แล้วเราก็เครียด แล้วเราก็burn out ไปเลย แต่เมื่อเราเรียนรู้เนี่ยค่ะ เรื่องของการ manifest อ่ะ มันจะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาแบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยมาก สรุปนะ กฎแรงดึงดูดคือมือขวาของเราทำให้เราทุกอย่าง หน้าที่เราต้องรู้2อย่าง เราต้องทำ2อย่างในชีวิตเนี่ย <laughs> ที่สำคัญเราต้องทำ2อย่างแล้วเราต้องทำให้เก่ง อย่างแรกคือเราจะเอาอะไร ไม่มีใครรู้ เราต้องเป็นคนรู้ เพราะนี่คือชีวิตเรา 2 คือเราต้องเข้าสู่แรงสั่นสะเทือนของการอนุญาตให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยเข้ามาหาเราได้ มันมีแค่2งานนี้ค่ะ ที่เป็นงานหลักที่เราต้องทำให้เก่งทำให้เป็น มันก็จะมีกุญแจของมันอยู่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆ
ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการ Manifest แบบสนุกสนานครูนี่จะจัดเวิร์กช็อปนะคะ ชื่อว่า The Manifest Playground ในวันที่ 20 กันยายน ราคาเต็มนะคะของเวิร์กช็อปนี้อยู่ที่ 22,000 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะครูนี่ให้ราคาพิเศษที่ 12,000 บาท ใครสนใจทักไปหาทีมงานได้เลยที่ Line @kruhoney.